ไม่ได้จัดเลย
อ่ะบิ๊กแอ๊ดภาพยนตร์สมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมครับบิ๊กแอ๊ด
นะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดเลยครับนะเพราะนั้นก็
มาดูครับคุณผู้ชมครับบิ๊กแอ๊ดภาพยนตร์ครับ
นะท่านก็มาร่วมกัน นะครับ มาร่วมกันกับทางวัดพุทโธโภคาลาบางตีสาธุ
พานาโซนิกหรือเอฟสันครับพี่ตัวนี้
เอาแล้วฝ่ามือนะ
พนา
พานานะครับกี่กี่พันลูเมนครับพี่ตัวนี้
ครับหลวงพ่อเขียนเลข เขียนยันไว้ให้
กี่ลูเมนครับตัวนี้
น่าจะ
นะตัวใครดีก็มองเอาเองนะ
มันสองหลอดน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
ท่านเขียนไว้แล้วเพราะว่าอีกสามวันหวยจะออกแล้ว
น่าจะหกเจ็ดพันลูเมนหรือเปล่าพี่
น่าจะห้าพันลงเมน
ประมาณนี้นะครับ
ท่านให้เลขให้โชคกับญาติโยม
พานาโซนิกนะครับพี่
นะ
มีตัวในรถนะหมื่นสอง
ท่านให้โชคให้เลขกับญาติโยมก็
โอ้ครับครับ บิ๊กแอ๊ดภาพยนตร์นะครับสมุทรปราการนะครับ
แบมือไปก็เรียกว่า ฝ่ามือเงินล้าน
กำลังทดสอบนะครับเครื่องฉาย
หัวใจเศรษฐี นะ ท่านจะลงฝ่ามือให้
บิ๊กแอ๊ดภาพยนตร์สมุทรปราการ
นะไม่รู้แล้วเราได้เลขอะไรก็ดูเอาเองพุทโธโภคาลาบางตีสาธุ
อ่านี่ครับกำลังทดสอบอยู่นะครับ
นะ ร่วมกัน
บิ๊กแอ๊ดภาพยนตร์สมุทรปราการนะครับคุณผู้ชม
เอามาน้องสาวมาต่อยอดพระไฟก่อน
ใช้
ต่อยอดพระไฟก่อนนะ
โปรเจคเตอร์นะครับพานาโซนิกนะครับคุณผู้ชม
ทำบุญร่วมกันซ่อมโบสถ์กัน
ดูแสงครับคุณผู้ชมดูลำแสง
อาแต่ก่อนจะ
แม่ลำแสงแสงนี่แรงเลยครับคุณผู้ชม
เบรกซะก่อนเนาะทำบุญกัน
แสงแรงทีเดียวครับนี่ครับ
นะครับ จากทำบุญร่วมกันนะครับอีกร้อยบาท
พานาโซนิก แสงพุ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ
แม่ด้วยมือเราต่อ
บิ๊กแอ๊ดภาพยนตร์สมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมครับ
เวลาต่อเอาหัวในหลวงขึ้นนะครับเนาะ เวลาต่อเอาหัวในหลวงขึ้นด้วย พุทโธโภคาลาปามติสา